สวัสดีครับ ผมชื่อนายศุภกฤต ทุ่มพุษา วันนี้ผมจะมาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ตามจุดประสงค์ที่ สอง สาม และ สี่ ครับสำหรับจุดประสงค์ที่ สอง นะครับ ผมได้เรียนรู้การสร้าง user defined function นะครับ หรือว่าเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถสร้างเองได้นะครับ และเรียนรู้คำสั่งที่สามารถเรียกมันออกมาได้นะครับ แล้วก็อาจจะสามารถใส่ค่าบางอย่างเพื่อให้ฟังก์ชันนำไปประมวลผลได้ด้วยครับสำหรับจุดประสงค์ที่ สาม นะครับ ผมเรียนรู้การส่งค่าของ argument และ parameter นะครับ ก็คือ argument คือค่าที่เราใช้ส่งไปในฟังก์ชันนะครับ และ parameter ก็คือค่าที่รับมาจาก argument นะครับ แล้วก็การประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสมนะครับ อย่างเช่น การใส่ค่า integer เพื่อให้โปรแกรมสามารถทำงานได้นะครับ หรือว่าเป็นค่า string สำหรับการแสดงผล print นะครับสำหรับจุดประสงค์ที่ สี่ นะครับ ก็คือผมได้เรียนรู้ว่า local variable กับ global variable ทำงานกันอย่างไรนะครับ ก็คือ local variable ก็คือทำงานในฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งเท่านั้นครับ เป็นอิสระจาก global variable และ global variable ก็คือตัวแปรครอบคลุมครับ สามารถทำงานได้ทุกที่เลย สามารถทำงานในฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งก็ได้ ประโยชน์ของ local variable กับ global variable นะครับ ก็คือสามารถทำงานได้อย่างอิสระแยกจากกันนะครับ ก็คือสามารถเอามาใช้ร่วมกันได้ หรือว่าประยุกต์ใช้ได้นะครับ เพื่อความหลากหลาย โจทย์ที่คิดว่าน่าสนใจและควรจะเพิ่มในแลบที่สองนะครับ โจทย์ของผมก็คือ เขียนโค้ดการคำนวณค่า แรงดันไฟฟ้า กระแสไฟฟ้า ความต้านทาน และกำลังนะครับ โดยที่แบ่งเป็น สี่ ฟังก์ชันย่อย และในแต่ละฟังก์ชันย่อยนะครับ ก็จะมีการคำนวณ สาม แบบนะครับ โดยแต่ละแบบจะรับค่าตัวแปร สอง ตัวที่แตกต่างกันนะครับ ที่ผมคิดว่าโจทย์นี้น่าสนใจนะครับ ก็เพราะว่าเราได้ใช้ฟังก์ชันหลาย ๆ ฟังก์ชันมาประกอบกันครับ อย่างเช่นของผมนะครับ ผมก็จะแบ่งเป็นฟังก์ชันของ เอฟ อี นะครับ ก็คือ Formula Electric นะครับ แล้วก็เป็นหาค่าของแต่ละตัวแปรนะครับ และอันนี้คือตัวอย่างนะครับที่ผมจะใส่ให้ดูนะครับ
ผมไม่ไม่สามารถแต่ว่าเปิด เปิด แต่เช้ามายัง
ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ